นี่คือ ห้า เทคนิคที่จะทำให้คุณเปิดการขายแบบทะลุเป้าครับ การเปิดการขายเนี่ยสำคัญไม่แพ้การปิดการขายเลยนะครับ ไม่ว่าตอนนี้สินค้าและบริการของคุณจะดีแค่ไหนนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้เทคนิค คุณไม่รู้หลักการในการเปิดการขายนะครับ คุณไม่สามารถที่จะสร้างยอดขายให้กับธุรกิจคุณได้ ก่อนที่จะปิดการขายเนี่ยมันจะต้องมีการเปิดการขายที่ดีเสมอครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะบอก ห้า เคล็ดลับที่ดีที่สุดในการเปิดการขายให้กับสินค้าแล้วก็บริการของคุณนะครับ เพื่อให้ทำให้คุณขายลูกค้าได้มากขึ้นครับ อันแรกครับ คุณจะต้องมีการคัดกรองลูกค้าเป้าหมายนะครับ ก่อนที่จะทำการเริ่มขายครับนะฮะ เพื่อพูดถึงทีมงานขายนะ ในการขายเนี่ยหลายๆคนนะฮะ พลาดตรงที่ว่า พยายามขายมากเกินไปนะขายเร็วเกินไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเซลล์ในวงการใหม่ๆ หรืออะไรเงี้ยครับนะ คือเมื่อการเราทำงานขายแล้วเนี่ยเราจะพบว่า คือเซลล์อะฮะก็จะพยายามขายขายขายให้ได้มากที่สุด บางคนเป็น telesales อะ ก็พยายามโทรคุยโทรคุยกับลูกค้าในแต่ละวันให้ได้มากที่สุด โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีการคัดเลือกกันเลย หรือถ้าเกิดคนเป็นเซลล์อยู่หน้าร้าน เวลาลูกค้าเดินมาที่ร้าน หรือไม่ว่าคุณจะเป็นเซลล์ที่ต้องวิ่งออกไปหาลูกค้าตามร้านค้าตามบริษัทข้างนอกเนี่ย บางคนแค่พยายามไปเจอลูกค้าไปคุยไปไปขายได้มากที่สุดเท่านั้นเอง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณเหมือนพยายามขายอย่างเดียวนะ โดยคุณไม่ได้คัดกรองลูกค้าครับ อันนี้มันเป็นการเปิดการขายที่ผิดนะฮะ อนาคตถ้าเกิดคุณจะปิดการขายเนี่ย มันก็จะทำได้ยากมากขึ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้น ลองลองจินตนาการอย่างนี้ดูก็ได้ฮะว่าคุณจะได้นึกภาพออกนะว่าการคัดกรองลูกค้าที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไร สมมติยกตัวอย่างก็ได้ว่าคุณไปเจอพนักงานขายที่ไม่ดีเนี่ยนะคุณอาจจะเข้าไปที่ร้านค้าสักร้านหนึ่งก็ตาม หรือไม่ว่าวันเนี้ยคุณมีสินค้าบริการจากผู้ผลิตรายอื่นที่มาเสนอคุณในนามองค์กรอะไรเงี้ย แล้วก็เซลล์พวกนี้บางทีอาจจะพูดเยอะเกินไป ไม่ยอมฟังคุณเลยนะฮะพยายามยัดเยียดสินค้าและบริการให้โดยที่คุณไม่ได้สนใจเลยฮะคุณอาจจะไม่ได้มีความต้องการอยากใช้สินค้าหรืออยากซื้ออะไรเนี่ยแต่เซลล์พวกนั้นนะมีความพยายามในการขายในการพยายามยัดเยียดสินค้าอย่างเดียวเนี่ยฮะพอถึงสถานการณ์แบบนี้ฮะคุณจะเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะเนี่ย คือพนักงานขายก็ยังพยายามขายไม่หยุดอยู่นั่นเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าพยายามขายมากเกินไป โดยที่ไม่จำเป็นไม่ได้มีการคัดเลือกลูกค้าเลย นะพอคุณเห็นตัวอย่างเนี้ยคุณจะรู้ว่าเออเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณควรจะหยุดเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำ นะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคข้อแรกนะฮะในการเปิดการขายให้ประสบความสำเร็จนะ คุณจะต้องไม่ขายเร็วเกินไป คุณจะต้องมีการคัดเลือกลูกค้า มีการคัดกรองลูกค้าก่อนนะครับ ซึ่ง ดังนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะรีบขายเกินไป หรือขายให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะ ที่คุณเจอที่ร้าน แล้วสมมุติว่าคุณเป็นขายองค์กรอย่างเงี้ยคุณไปย่านออฟฟิศไปย่านโรงงานเนี่ย ไป visit หมดเลยวันนี้สิบ สิบ meeting ยี่สิบ meeting เนี่ยตะเวนขายทุกที่เลยฮะเป็น telesales โทรไปหาทุกคนเลยครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการคัดกรองลูกค้าเนี่ยอันนี้ก็ผิดละ คุณเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมุมมองว่า คุณต้องมีการคัดเลือกลูกค้า และให้ลูกค้ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะมาซื้อสินค้าคุณนะ อ่าลูกค้ารายไหนที่ ไม่ได้มีความสนใจจริงๆ ลูกค้ารายไหนที่ไม่ผ่านการคัดกรองของคุณเนี่ย ให้คุณมองเขาเสมือนว่าเป็นลูกค้าที่ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะซื้อสินค้าของคุณเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะควรจะขายสินค้าและบริการของคุณเนี่ยให้เฉพาะลูกค้าที่เขามีสิทธิ์ที่จะซื้อเท่านั้นนะครับ ลูกค้าต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมก่อนนะ พวกเขาถึงควรได้รับการซื้อสินค้าจากคุณนะคุณถึงควรจะขายสินค้าให้เขา มันเหมือนกับคุณมอบสิทธิ์ให้เขาอะแล้วถ้าเกิดเขาไม่มีสิทธิ์อะเหมือนกับเขาไม่มีบัตรเข้างานหรืออะไรเงี้ยเขาเข้างานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณให้สิทธิ์เขาเขามีสิทธิ์เขาเข้างานได้เขาไปซื้อสินค้าได้นะ ให้คุณมองแบบนี้อย่าพยายามรีบขายทุกคนอย่าพยายามรีบขายเร็วเกินไปนะฮะ ซึ่งวิธีการคัดกรองลูกค้าเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ครับว่าคุณจะต้องให้ความสำคัญว่าอย่างข้อหนึ่งเนี่ย ลูกค้ามีความต้องการใช้สินค้าและบริการของคุณจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเขาแค่มา survey เฉยๆเขาแค่มาเดินเดินผ่านแล้วมาดู หรือบางทีคุณไป visit เขาแล้วเขาก็แค่ดูข้อมูลเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้มีความต้องการไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ พวกเขาก็ไม่ควรมีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าของบริการของคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนาะให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอยากซื้อจริง ๆ หรือเปล่า ส่วนข้อที่สองครับลูกค้าเนี่ย มีเงินพอซื้อเปล่า อันนี้มันต่อเนื่องจากข้อแรกนะ คือข้อแรกเนี่ยลูกค้า สนใจอยากจะซื้อสินค้าบริการคุณละ ข้อที่สองเนี่ยคุณต้องเช็คด้วยนะว่าเขาได้สิทธิ์ซื้อหรือเปล่า โดยการเช็คเขาว่า แล้วเขามีงบประมาณพอไหมครับ เขามีเงินเพียงพอไหมในการที่จะซื้อสินค้าและบริการของคุณนะ เพราะว่าต่อให้เขาอยากได้แค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเงินฮะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อมันอยู่ดีเนี่ยนะฮะ เปรียบเทียบง่ายๆครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างอ่ะคุณพยายามขายรถ Lamborghini อยู่นะฮะให้กับคนที่ไม่มีงบประมาณอ่ะ ต่อให้คุณมีเทคนิคปิดการขายที่เก่งแค่ไหนก็ตามนะฮะคุณไม่สามารถโน้มน้าวเขาได้สำเร็จหรอกครับ เพราะว่าเขาไม่มีเงินซื้อรถหรูขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะฮะว่าคนที่จะมาซื้อเนี่ยเขามีเงินพอหรือเปล่านะ อันนี้เป็นวิธีการคัดกรองคัดเลือกลูกค้าเบื้องต้นสองข้อนะครับ นี่คือเหตุผลว่าจำเป็นต้องถามคำถามแล้วก็คัดกรองลูกค้า ก่อนที่พวกเขาจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าคุณทุกครั้งนะ ไม่ใช่ว่าใครมาคุณก็หว่านพยายามขายอะไรอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้การคัดเลือกตรงนี้ แล้วผลที่เกิดขึ้นคืออนาคตมันมันจะเสียเวลาเปล่า คุณอาจต้องไปทำใบเสนอราคาเตรียมนำเสนอให้กับลูกค้าที่เขาไม่ได้อยากซื้อจริง หรือลูกค้าที่สนใจแต่งบประมาณไม่พอเงี้ย นอกจากเสียเวลาแล้วเนี่ยโอกาสปิดการขายคุณมันก็จะยากด้วยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีการคัดกรองที่สองข้อนี้ก่อนนะครับ ข้อที่สองครับ หลังจากที่คุณมีการคัดกรองลูกค้าเบื้องต้นแล้วนะฮะ คุณต้องโฟกัสไปที่ปัญหาของลูกค้าครับ หรือถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่าตัว pain point นะครับ พูดถึงการคัดกรองลูกค้าเนี่ยนะฮะหลังจากที่คุณคัดกรองแล้วเนี่ย คุณต้องถามว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรไหมนะฮะเพราะว่า การที่คนจะซื้อสินค้าเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากปัญหาเสมอฮะ คือถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาเขาไม่อยากรับทางแก้ไขปัญหาเขาไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่จะต้องแก้ไขปัญหาพวกนี้การซื้อการตัดสินใจมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นข้อถัดไปเนี่ยคุณจะต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาอะไรไหมนะฮะนะปัญหาอะไรที่สินค้าและบริการของคุณเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีปัญหาครับก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะซื้อฮะ ถ้าเกิดพวกเขาไม่ต้องการสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยมันมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแนวคิดอย่างนี้ฮะว่า ให้เราลองพยายาม หาปัญหาลูกค้าที่มันเป็นปัญหาคอขาดบาดตายอ่ะนะฮะมันเป็นศัพท์ของคนเราเนาะที่เหมือนประมาณว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนอะไรจริงๆเนี่ยทางฝรั่งเขาเรียกว่า bleeding neck bottle อ่ะก็คือคอกำลังเลือดออกแล้วอ่ะคือคือถ้าเกิดพูดถึงคอเลือดออกมันก็คือฉุกเฉินแล้วนะมันอาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้นะเพราะว่าคอเลือดออกมันก็ใกล้เส้นเลือดใหญ่แล้วลองจินตนาการว่าถ้าเกิดคุณมีแผลที่ลำคอแล้วกำลังเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยคุณทำยังไงต่อฮะคุณก็ต้องทำทุกอย่างถูกไหมเพื่อจะสามารถมาแก้ไขปัญหาได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รักษามันเนี่ยคุณก็อาจตายได้นะครับทีนี้แน่นอนว่าพอมันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆสมมติว่าเป็นลูกค้าคุณเนี่ยลูกค้าคุณมีเหตุฉุกเฉินอะไรมีปัญหาคอขาดบาดตายจริงเนี่ยเขายินดีที่อยากจะจ่ายเงินทุกอย่างที่มีเลยนะเพื่อจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันฉุกเฉินเนี่ยแหละฮะมันคือแนวคิดที่สำคัญของการขายครับซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความว่าวันนี้สินค้าบริการคุณมันจะต้องมาแก้ปัญหาไอ้คอขาดบาดตายเลือดออกอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือใกล้ตายจริงๆนะเพียงแต่ว่าเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบฮะให้คุณเห็นภาพว่า คุณจะต้องคิดว่าลูกค้าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ร้ายแรงมากๆซึ่งพวกเขายอมจ่ายเงินก้อนโตเลยนะไม่ว่าเขาจะยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยเพื่อให้ปัญหาตรงนั้นมันหายไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบให้คุณต้องพยายามคิดคุณต้องพยายามบิวให้ลูกค้าเห็นถึงว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่โตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสามารถระบุปัญหาใหญ่นี้ได้นะให้มันเป็นปัญหาใหญ่ๆนะครับและสินค้า และบริการของคุณเนี่ยมันเชื่อมโยงกับปัญหานี้ได้นะฮะมันสามารถไปแก้ปัญหาใหญ่ๆของลูกค้าได้จริงๆเนี่ยการที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องเรื่องต้องคิดอะไรเยอะฮะ ถ้าเกิดเป็นภาษาฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า no brainer อะคือไม่จำเป็นต้องใช้หัวสมองในการคิดเลยเพราะว่าลูกค้ามีปัญหาใหญ่อยู่นะฮะสินค้าบริการคุณสามารถแก้ได้ลูกค้าซื้อแบบถ้าไม่ต้องคิดเลยนะฮะคือในตอนแรกเนี่ยนะฮะมันมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะ คือในโลกอุดมคติอ่ะมันคุณอยากจะอยากให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาคุณนะหรือโทรเข้ามาหาคุณแล้วบอกว่าโอ๊ยเนี่ยตอนนี้ผมมีปัญหาเต็มไปหมดเลยผมอยากจะจ่ายเงินให้คุณได้ไหมคุณช่วยผมแก้ปัญหาให้หน่อยอันเนี้ยมันเป็นโลกอุดมคติที่นักขายอยากเจอนะฮะแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นหรอกครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกอย่างนี้หมดทุกอย่างแล้วว่าเขามีปัญหาอะไรเขาอยากให้นักขายอยากให้เซลล์มาช่วยแก้ปัญหาครับเซลล์เขาก็อาจจะไป quote ไปบอกราคาแพงๆก็ได้เขาก็อาจจะแบบว่าไม่อยากให้เซลล์แบบเหมือนไป convince เขาแล้วก็โดนขายเยอะเพราะฉะนั้นความเป็นจริงเนี่ยคุณมักจะไม่เจอลูกค้าที่บอกปัญหาเยอะหรอกถ้าคุณคุณไม่ได้ถามเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ลูกค้าส่วนใหญ่แสดงออกครับเขาไม่อยากบอกสิ่งที่พวกเขาอยากได้เพราะว่าเขากลัวเซลล์จะโดนเอาเปรียบนะอันนี้อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็น mindset ส่วนหนึ่งของลูกค้านะที่เขาคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกค้า อาจจะไม่บอกเลย หรือบอกปัญหาเขาจะบอกไม่ไม่เยอะเนี่ยบอกเล็กน้อยๆเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ความผิดของลูกค้า แต่ว่าเราในฐานะเซลล์เนี่ยเราต้องมีหน้าที่ในการที่จะสอบถามพูดคุยว่าปัญหาลูกค้าเนี่ยเขามีอะไรนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำนะ เวลาเจอลูกค้าครั้งแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ไปเจอหน้าหรืออะไรก็แล้วตามเนี่ย แทนที่คุณจะตั้งหน้าตั้งตาขายตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ให้คุณใจเย็นๆผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยๆถามปัญหาถามคำถามกับลูกค้าครับ ตั้งคำถามอย่างเช่น คุณไม่ได้อยากขายอะไรเลยนะ คุณไม่ได้อยากยัดเยียดสินค้า แล้วคุณไม่ได้รู้สึกแบบสิ้นหวังอะที่คุณจำเป็นต้องขายลูกค้ารายนี้ให้ได้อะไรเงี้ย ให้คุณรีแลกซ์แล้วก็ทำใจสบายๆอย่างนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณคิดว่าคุณแค่กำลังจะถามปัญหาอะไรบางอย่าง เพื่อคุณจะได้เข้าใจลูกค้ามากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้อย่างเช่น อะไรคือปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องเผชิญในแต่ละวันครับ ทำไมสิ่งนี้มันถึงเป็นปัญหาครับ อันเนี้ยมันเป็นปัญหามานานแค่ไหนแล้ว และที่ผ่านมาเนี่ย ทางคุณพี่เนี่ยได้เคยพยายามอะไรหรือยังครับ เคยใช้สินค้าตัวไหน เคยหาวิธีไหน เคยลองแก้ปัญหาตัวนี้ด้วยตัวเองหรือยังครับ แล้วที่ผ่านมามันได้ผลยังไงบ้างครับนะฮะ อันเนี้ยเป็นคำถามที่เหมือนกับเราถามเพื่อให้เรารู้ข้อมูลลูกค้าเยอะขึ้นนะ เราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาขายหรือกดดันอะไรลูกค้า พอเราถามด้วยน้ำเสียงจริงใจด้วยความสบายใจอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาจะไม่รู้สึกสัมผัสว่าเรากดดันที่จะขายเขาหรือไงตั้งแต่แรกนะ ลูกค้าเขาจะเปิดใจกับคุณฮะ แล้วเขาก็จะยินดีที่อยากจะตอบคำถามตรงนี้ทีละข้อทีละข้อนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อลูกค้าตอบเนี่ยเขาอาจจะพูดว่าใช่ครับผมผมเกลียดปัญหานี้มากๆเลย ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้จริงๆครับ ที่ผ่านมาผมเคยลองทำจุดๆๆแล้วฮะ แต่มันทำให้ผมเสียเวลานานมากครับ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเสียเงินไปมหาศาลเลยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ผมลองมาคุยกับคุณดูเผื่อทางคุณจะมีทางแก้ไขปัญหาอะไรใหม่ๆไหม เทียบกับทางแก้ไขปัญหาที่ผมเคยทำเคยใช้สินค้าตัวนี้แล้วนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าอาจจะตอบนะ ซึ่งอันนี้สิ่งที่คุณกำลังกระทำคือคุณน่ะกระตุ้นให้ลูกค้าเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาเองนะฮะ ทำให้พวกเขาพูดออกมาเรื่อยๆ ว่าเขามีปัญหาอะไรนะฮะ ชวนคุยไปเรื่อยๆฮะ อย่าเพิ่งไปตั้งหน้าตั้งตาขาย อย่าเพิ่งไปบอกสเปคสินค้าของคุณ อย่าเพิ่งรีบไปบอกโปรโมชั่นของคุณนะฮะ อันนั้นเดี๋ยวไปบอกช่วงท้าย ตอนแรกคุณชวนคุยกับลูกค้าเรื่อยๆ ถามเขาว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาการขายสินค้าองค์กร บี ทู บี นะ อาจต้องให้เขาแชร์ปัญหาให้กับบริษัทเขาเจออยู่ปัญหาที่แผนกเขาเจอคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นการขายส่วนบุคคลเนี่ย คุณพยายามให้เขาแชร์กับปัญหาส่วนตัวของเขาก็ได้ ว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามให้เขาพูดออกมาเรื่อยๆนะครับ คุณก็แค่ รับฟังจดบันทึกเข้าใจปัญหาของเขานั่นเองนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังไม่ต้องขายอะไร ยังไม่ต้องรีบขายอะไร แค่ตั้งถามลูกค้าตั้งใจฟังแล้วก็ถามคำถามใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จดบันทึกถึงปัญหาที่พวกเขาเจอนะครับนะ เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยนะครับยังไม่จำเป็นต้องรีบขาย แต่คุณพยายามต้องเข้าใจปัญหาเขาก่อนนะฮะ ทีนี้เมื่อถึงเวลาที่ต้องคุณต้องการจะขายเนี่ย ถ้าเกิดคุณเปิดบทสนทนาอย่างนี้นะ คุณเปิดการขายแบบเนี้ย ถึงเวลาที่คุณจะต้องนำเสนอต้องปิดการขายในอนาคตเนี่ย คุณจะได้รู้ไงฮะ คุณจะได้มีข้อมูลว่าปัญหาลูกค้าคืออะไร แล้วคุณเอาปัญหาลูกค้าตรงนี้มาเชื่อมโยงกับสินค้าและบริการของคุณเนี่ยนะฮะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสปิดการขายมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดสินค้าบริการของคุณเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเขาได้เนี่ย ลูกค้าก็มีโอกาสจะซื้อได้ดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ชวนลูกค้าคุยไม่ได้ถามปัญหาลูกค้าเลยเนี่ย คุณเอาแต่ present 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 อย่างเดียวเนี่ย คุณก็จะไม่รู้ว่าสินค้าคุณจะไปเชื่อมโยงแก้ปัญหาลูกค้าได้ยังไง บางทีลูกค้าก็อาจจะไม่สนใจก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ เป็นข้อมูลสำคัญที่คุณควรจะเก็บไว้ คุณควรจะเก็บจากลูกค้าตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ข้อที่สามครับ ค้นหาความต้องการแล้วก็ความสุขที่ลูกค้าอยากได้ครับ หลังจากที่เขาซื้อสินค้าของคุณนะครับ แรงจูงใจเนี่ยที่จะทำให้คนอยากซื้อสินค้ามากที่สุดเลยนะ ก็คือปัญหา คือถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็สินค้าบริการเนี่ยมันสามารถช่วยเขาแก้ปัญหาได้เนี่ยทำให้ปัญหานี้หมดไปเนี่ยเขาก็ยินดีจะจ่ายนะครับ แต่แรงจูงใจที่ทรงพลังลงมาเนี่ยก็คือเรื่องความความสุขแล้วก็ความพึงพอใจนะหลังจากที่เขาใช้สินค้าแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณระบุปัญหาได้แล้วนะฮะข้อที่แล้วนะขั้นตอนต่อไปคือค้นหาความสุขของลูกค้า แล้วก็ความต้องการของลูกค้าครับว่าคืออะไร พวกเขาอยากจะได้อะไรครับ รวมถึงขนาดปลายทางเลยนะ พวกเขาฝันอะไร พวกเขามีเป้าหมายอะไรฮะ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าแล้วก็พวกเขาเนี่ยปรารถนาในชีวิต อันเนี้ยให้คุณถามคำถามเพื่อจะมาค้นพบพวกนี้ลำดับถัดไปเนาะ ซึ่งคุณจะต้องวางตำแหน่งสินค้าและบริการของคุณในตำแหน่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ สามารถเป็นสะพานที่จะพาเขาจากจุด A นะ เป็นจุดที่เขาอยู่ปัจจุบัน ยังมีปัญหาอยู่ มีความต้องการ มีเป้าหมาย นะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถไปด้วยตัวเองได้ มันอาจจะเป็นหุบเขาหุบเหวระหว่างจุด A แล้วก็จุด B เนี่ยห่างกัน สิบ เมตรเนี่ยเป็นหุบเหวอีกจุดหนึ่งบนยอดเขา เขาไม่สามารถไปด้วยตัวเองได้ คุณเปรียบเสมือนมียานพาหนะ คุณอาจจะมีเครื่องบินมีอะไรก็ได้ ที่จะพาเขาจุด A ไปจุด B ได้นะฮะ โดยที่เขาไม่ตกหรือระหว่างทางเนี่ยพาไปเขาพาเขาจากจุด A ไปจุด B อย่างปลอดภัยถึงเป้าหมายนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณต้องคิดว่าคุณเป็นสะพาน คุณอาจจะสร้างสะพานก็ได้นะ จากจุด A ไปจุด B ระหว่างยอดเขาเนี้ย หรือคุณคิดว่าคุณเป็นยานพาหนะที่จะพาเขาตรงนี้ไปก็ได้นะ ไปจุดที่เขาสนใจ ทีนี้คุณเพื่อที่จะหาคำตอบเหล่านี้นะฮะ คุณจะต้องมีการถามลูกค้าเนาะ เพื่อจะได้รู้ว่าในภาพที่คุณฝันเอาไว้ฮะ คุณอยากจะให้สิ่งนี้เป็นแบบไหน อ่า ถ้าเกิดเป็นสินค้า บี ทู ซี ทั่วไปเขาอาจจะอยากได้บ้าน อยากได้รถ เนี่ย ก็ถามเขาเลยภาพความฝันตรงนี้เขาอยากได้แบบไหน นะ ถ้าเกิดคุณสามารถเลือกได้เนี่ย คุณอยากจะเห็นอะไรฮะในช่วงท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการขายสินค้าองค์กรเนี่ย อาจจะถามว่าถ้าเกิดเลือกได้ครับ ทางคุณพี่อยากจะเห็นอะไรครับ ในแง่ของการใช้สินค้า อาจจะบอกว่า อ๋อ ทำให้ผมประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้น ผมสามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้น มีเวลาส่วนตัวคุยกับครอบครัวมากขึ้นนะ อันนี้คือยกตัวอย่างว่าถามเพื่อเข้าใจถึงเป้าหมายของเขาในในปลายทางนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ย ก็คือกระตุ้นให้ลูกค้าอธิบายถึงภาพฝันของเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ลูกค้าพูดถึงพวกวิสัยทัศน์ความฝันเป้าหมายมากขึ้น เพื่อคุณจะได้เข้าใจรายละเอียดตรงนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณสามารถเชื่อมโยงสินค้าของคุณเนี่ยเข้ากับความต้องการความปรารถนาแล้วก็ความสุขของเขาในอนาคต คือข้อที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ผมสอนให้เชื่อมโยงอันนั้นคือเชื่อมโยงกับปัญหา มันก็จุดหนึ่งนะฮะแต่จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเชื่อมโยงกับความต้องการแล้วก็ความปรารถนาความสุขของเขาปลายทางนะฮะคุณก็ต้องรู้ข้อมูลตรงนี้ก่อน พอคุณรู้ข้อมูลตรงนี้คุณจะสามารถมามาเชื่อมโยงได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงการนำเสนอเนี่ยนะฮะหลังจากที่คุณเปิดบทสนทนาเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะ แล้วถ้าเกิดถึงจุดที่คุณจะต้องนำเสนอคุยกับลูกค้าแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันคือขั้นตอนที่คุณควรจะทำครับ อันแรกครับคุณควรระบุปัญหาของลูกค้านะว่าปัญหาลูกค้าคืออะไร ถัดไปเนี่ยให้คุณค้นหาความต้องการแล้วก็ความสุขของพวกเขาครับว่าพวกเขาอยากจะได้อะไร ความสุขที่พวกเขาอยากได้ในการซื้อสินค้าคืออะไรเนาะ อันที่สามคือหาทางแก้ไขฮะให้ปัญหานั้นหายไป แล้วขั้นตอนที่สี่เนี่ยให้ลูกค้าเห็นภาพว่าพวกเขาจะได้รับความสุขและความพึงพอใจได้ยังไง หลังจากใช้สินค้า อันนี้เป็นสี่ขั้นตอนที่สำคัญมากนะที่คุณต้องเตรียมตัวในการนำเสนอกับลูกค้า คุณเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำสไลด์นำเสนอ ไปทำสคริปต์ ไปทำบทในแง่ของการนำเสนอแล้วเนี่ย อันนี้มันจะได้ผลมากนะ มันจะเป็นดูเป็นการขายเชิงที่ปรึกษามากขึ้นนะ มันไม่ใช่ว่าถึงเวลานำเสนอแล้วคุณแบบ present แก่ company profile product brochure โปรโมชั่นอย่างเดียวเงี้ยสมัยนี้มันไม่พอแล้วเนาะ คุณต้องเข้าใจปัญหาแล้วก็สิ่งที่เขาอยากได้ด้วยนะครับ นะซึ่งจากจุดนี้สิ่งที่คุณทำอย่างเดียวเลยนะ ก็คือ สินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันต้องเป็นทางออกนะที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ เป็นสะพานเป็นยานพาหนะที่จะพาเขาสู่ความต้องการแล้วก็ความสุขได้นะครับ นะถ้าเกิดลูกค้าเข้าใจสิ่งนี้ทั้งในแง่ของเหตุผลแล้วก็อารมณ์ด้วยนะครับ เขาจะเชื่อมั่นว่าสินค้าบริการคุณเนี่ยสามารถไปถึงจุดนั้นได้จริงนะจุด A ที่เขากำลังมีปัญหาอยู่จุดปัจจุบันนะฮะสินค้าบริการคุณเนี่ยพาเขาจากจุด A ไปจุด B ได้ จุดที่เขามีความสุขมากขึ้นนะจุดที่เขาเป้าหมายเขาได้รับการเติมเต็ม แล้วก็เข้าถึงเป้าหมายแล้ว ปัญหาเขาได้รับการแก้ไขแล้วที่จุด B นะครับ หลังจากนี้การขายจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย การปิดการขายจะง่ายมากครับเพราะว่าพอว่าเขาเห็นภาพในหัว เขาเห็นสิ่งที่คุณจะนำเสนอได้แล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเขาสามารถปิดการขายด้วยตัวเองอ่ะเขาสามารถเอ่อเอาภาพในหัวของเขาเนี่ยขายสินค้าให้ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแทนที่คุณไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากปิดการขายด้วยซ้ำไปนะบางทีลูกค้าอาจจะเอ่ยปากอยากจะซื้อสินค้าคุณเองเพราะว่าภาพในหัวลูกค้ามันชัดไงแล้วเขาก็ปิดการขายในตัวเขาเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่สี่ฮะให้ระบุผู้มีอำนาจตัดสินใจที่ซ่อนอยู่นะครับนะไม่ว่าคุณจะขายให้อ่าถ้าเกิดคุณเป็นองค์กรนะนะถ้าเกิดเป็นการขายแบบ บี ทู ซี อ่ะขายให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยคนตัดสินใจส่วนใหญ่จะมีแค่คนเดียวหรือไม่กี่คน แต่ถ้าเกิดคุณขายให้ บี ทู บี เป็นลักษณะของทางองค์กรนะเนาะ คนตัดสินใจเนี่ยจะมีหลายคนนะแล้วก็มีคนตัดสินใจที่ซ่อนด้วยนะฮะซ่อนอยู่ด้วยนะที่คุณต้องหาให้เจอว่าเขาคือใคร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือองค์กรขนาดใหญ่ Enterprise เนี่ย มักจะมีหลายคนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณขายให้ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย เช่นร้านค้าครอบครัวเนี่ย คุณอาจจะพูดคุยกับเจ้าของร้านโดยตรงนะ แต่เจ้าของร้านเนี่ยอาจจะต้องคุยกับภรรยาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย ภรรยาเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจที่ซ่อนอยู่นะฮะ ที่คุณจะต้องหาให้เจอนะครับ ดังนั้นคุณควรจะถามว่ามีใครอีกไหมครับ ที่คุณคิดว่าเราควรจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจครั้งนี้นะฮะ ลูกค้าก็จะตอบว่า อ๋อ จริงสิ ผมต้องคุยกับภรรยาก่อนนะ เพราะนั้นคุณจะได้รู้แล้วเนาะว่าต้องมีภรรยาของทางคนนี้ที่คุณต้องไป cover ไปพูดคุยไปนำเสนอด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ถามคำถามนี้นะ คุณก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจที่เหลืออีก แล้วบางทีคุณเนี่ยอาจจะไปคุยแค่สามีอย่างเดียวมันก็ก็จะไม่ครบถ้วนละนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณจะต้องมีการถามคำถามนี้ด้วย ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นการขายองค์กรใหญ่องค์กรข้ามชาตินะ บริษัทที่มีหลายแผนกเนี่ย คุณอาจจะนำเสนอสินค้าบริการให้กับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะ Marketing Director อยู่นะฮะ คุณสามารถถามคำถามแบบนี้เดียวกันได้เลยครับว่าการสนทนาของเราดีมากเลยนะครับ แต่ผมสงสัยว่ามีใครไหมฮะที่คุณคิดว่าควรจะมีส่วนร่วมในการสนทนาครั้งนี้อีก ในการประชุมครั้งหน้าก่อนที่เราจะตัดสินใจกันครับ ซึ่งลูกค้าอาจจะตอบว่าอ๋อใช่เลยครับ ผมต้องเชิญหัวหน้าที่เป็น ซี อี โอ มาร่วมพิจารณาด้วย และต้องให้ ซี เอฟ โอ มาตรวจสอบตัวเลขก่อน นะฮะคุณจะได้เห็นว่าจากการประชุมที่ดีแล้วนะ บางทีคุณอาจจะไปเผลอคิดว่า Marketing Director ตัดสินใจได้เองด้วยซ้ำนะอันนี้ก็คือคิดไปเอง แต่พอคุณถามแบบเนี้ย Marketing Director ก็บอกคุณว่า อ๋อ ยังมี ซี อี โอ อีกนะ step ถัดไปคุณก็อาจจะขอให้เขานัดคุยกับ ซี อี โอ ได้ แล้วก็ยังมี ซี เอฟ โอ ในแง่ของการดูเรื่องการเงินด้วยนะครับเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ตัดสินใจที่ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะขายให้ใครครับ เป็น บี ทู ซี หรือ บี ทู บี เนี่ย คุณต้องแน่ใจว่าคุณรู้ผู้มีอำนาจตัดสินใจทั้งหมดนะ มีกี่คนกี่คนคุณควรจะรู้ มีคณะกรรมการกี่คน ก่อนที่ดีลจะถูกอนุมัติและลูกค้าจะจ่ายเงินโอนเงินเซ็นเช็คให้คุณเนี่ย คุณควรจะรู้พวกนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณระบุผู้อำนาจตัดสินใจที่ซ่อนได้อยู่แล้วเนี่ย กระบวนการขายมันจะง่ายมากนะ เพราะคุณมีโอกาสนัดคุยโทรคุยกับคนตัดสินใจ คนที่มีอำนาจซื้อโดยตรงนะ แทนที่จะคุยกับคนที่แบบเป็นแค่คนชงเรื่องเฉยๆ แต่ว่าไม่มีอำนาจตัดสินใจนะครับนะ อันนี้มันจะมันจะง่ายกว่ามากนะครับ ข้อที่ห้าครับ เทคนิคสุดท้ายแล้วนะครับนะฮะ ก็คือคุณต้องมีขั้นตอนถัดไปที่ชัดเจนครับ คือเมื่อคุณทำการเปิดการขายเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณจะปิดดีลได้นะ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็น บี ทู ซี เนี่ย หรือบางทีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติมีลูกค้าสนใจเบื้องต้นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ลูกค้าโทรมาหาคุณ ทักแชทมาหาคุณ เดินมาที่ร้านคุณเนี่ย อันนั้นแน่นอนอาจจะมีโอกาสปิดการขายได้ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีความสนใจเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คุณมีการทำตลาดล่วงหน้าแล้วระดับหนึ่งนะ มีการสมมติ บี ทู ซี อย่างเงี้ย ทำ marketing แคมเปญโปรโมท ลูกค้าเห็น ad ตามนู่นตามนี่เข้ามา แล้วก็โทรเข้ามาติดต่อเข้ามา อันเนี้ยเขามีความสนใจเบื้องต้นระดับหนึ่งนะ อาจจะต่อรองราคาเงื่อนไขอีกนิดหน่อย แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยนะฮะ อย่างเช่น lead inbound ที่โทรเข้ามาหาคุณเนี่ย อันเนี้ยมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นการขายแบบ บี ทู บี เนี่ย การขายองค์กรนะนะ หรือถ้าเกิด บี ทู ซี ที่มีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะการขายกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยลูกค้ามักจะไม่ซื้อทันทีตั้งแต่การโทรการเข้าพบครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณคุยกับลูกค้าหรือประชุมกับลูกค้าเสร็จแล้วนะฮะอย่างเช่นคุณต้องการที่จะนัดหมายผู้บริหารครั้งถัดไปในช่วงจบการประชุมเนี่ย คุณคุณจะพูดบางอย่างครับว่าการประชุมในวันนี้เป็นไปด้วยดีมากเลยนะครับเราพูดคุยกันอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอแนะนำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ไหมครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าอ๋อได้สิครับจะแนะนำอะไรครับโดยปกติฮะว่าขั้นตอนถัดไปของเราเนาะคือการจัดการนำเสนอกับผู้บริหารเนี่ยเราอยากจะเชิญผู้มีอำนาจที่ตัดสินใจเกี่ยวข้องกับดีลนี้ในแง่ของฝั่งคุณสมชายทั้งหมดก็มาคุยกันครับเราจะได้อธิบายให้ทีมงานผู้บริหารเห็นว่าเราจะมาช่วยคุณในเรื่องของเรื่อง X Y Z ได้ยังไงนะอันนี้ก็เป็นการบอกว่า next step เราก็คือเราจะต้องมีการนัดประชุมผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ให้คนที่คุยกับเราวันนี้อาจจะเป็นระดับ manager หรือระดับคนชงเรื่องเนี่ยให้เขาช่วยนัดกับผู้บริหารให้หน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นัดหมายเวลาแล้วก็ confirm กันให้เรียบร้อยเลยครับอันนี้ก็คือเป็น next step ที่เราควรจะมีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าขั้นตอนถัดไปจะเป็นอะไรฮะคุณต้องแน่ใจว่ามันชัดเจนสำหรับคุณแล้วก็ชัดเจนสำหรับลูกค้าด้วย ลูกค้าจะต้องรู้ว่าเกิดอะไรมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นในการนัดหมายข้างหน้าหลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อส่วนใหญ่เซลล์ส่วนหนึ่งนะอาจจะพูดแค่ว่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับผมโทรหาคุณสมชายอีกทีนะครับ อันนี้ไม่ควรทำเพราะว่าลูกค้าไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วสัปดาห์หน้าจะโทรติดตามอีกทีเอ๊ะจะโทรติดตามเรื่องอะไรอ่ะแล้วเราจะยังไงกันต่อนะอันนี้มันเป็นเรื่องทั่วๆไปซึ่งซึ่งอยากให้มีนะไม่ไม่อยากจะให้มีในแง่ของในการที่ว่าแค่บอกว่าติดตามลูกค้าอยากจะโทรหาลูกค้าแต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้มี step ที่เคลียร์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นเซลล์มืออาชีพแล้วเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนมันต้องมีเป้าหมายชัดเจนอย่างเช่นการประชุมครั้งถัดไปการนัดหมายทำ demo นะฮะการส่งของไปให้ส่งของตัวอย่างไปให้นัดกับผู้บริหารหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนทุกครั้งเลยนะครับ สรุปนะครับห้าเทคนิคครับเปิดการขายยังไงให้ทะลุเป้าครับนะวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะปิดการขายให้สำเร็จเนี่ยการเปิดการขายเนี่ยสำคัญไม่น้อยกว่าการปิดการขายเลยและนี่คือห้าขั้นตอนที่จะทำให้คุณเปิดการขายได้อย่างมือโปรแล้วก็ทะลุเป้านะครับอันแรกครับคือจำเป็นต้องมีการคัดกรองลูกค้าก่อนขายครับไม่ใช่ว่าคุณพยายามขายทุกคนทุกคนขายดาบไปเลยโดยที่แบบไม่สนใจเลยว่าใครอยากซื้อไม่ซื้อนี่ไม่ได้นะครับคุณควรจะคัดกรองลูกค้าก่อนอันที่สองเนี่ยเน้นไปที่ปัญหาของลูกค้านะครับก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้ออะไรก็ตามนะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณเข้าใจปัญหาของลูกค้าก่อนเนี่ยโดยใช้วิธีการถามเนี่ยนะฮะคุณก็จะรู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรแล้วคุณก็สามารถโยงสินค้าและบริการคุณได้ขั้นตอนที่สามนะครับหลังจากที่คุณรู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรครับคุณสามารถรู้ได้ว่าความต้องการและความสุขของลูกค้าที่อยากได้เนี่ยหลังจากที่เขาได้ได้ซื้อสินค้าของเราอ่ะมันมีอะไรนะฮะแล้วคุณก็โยงความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ากับสินค้าและบริการของคุณเหมือนกับทุกวันเนี้ย สมมุติว่าลูกค้าอยู่จุด A เป็นจุดที่เขาอยู่ณปัจจุบัน แล้วตอนนี้คุณกำลังจะเป็นสะพานเป็นยานพาหนะที่ข้ามจากจุด A ไปยังจุด B นะจุด B คืออนาคต สิ่งที่เขาอยากได้ความสุขที่เขาอยากได้หลังจากใช้สินค้า ให้ลูกค้าจินตนาการเห็นภาพตรงนี้นะครับ ข้อที่สี่ฮะระบุผู้มีอำนาจตัดสินใจที่ซ่อนอยู่ คุณจำเป็นต้องหาทั้งหมดเลยว่าใครเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ ใครที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้บ้างนะครับ แล้วก็ให้พยายามรู้จักกับผู้คนในการมีอำนาจตัดสินใจตรงนี้ แล้วก็ข้อที่ห้าครับกำหนดขั้นตอนถัดไปอย่างชัดเจนนะฮะว่าหลังจากประชุมครั้งแรกแล้วโทรศัพท์ครั้งแรกแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับ แล้วก็เช่นกันครับการทำคลิปครั้งนี้ผมก็จะมีขั้นตอนถัดไปให้กับคนที่มาดูเหมือนกันครับว่าให้คุณคอมเมนต์เนี่ยครับว่าคุณได้อะไรจากการดูคลิปนี้บ้างนะครับ แล้วก็หลังจากที่คุณเอาเทคนิคการเปิดการขายเทคนิคตรงนี้ไปใช้ในแง่ของโปรเจกต์ในดีลการขายของคุณในครั้งหน้าแล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วมันมีการช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้าง คุณได้ประโยชน์ได้ผลลัพธ์อะไรจากการเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้นะครับ สามารถแชร์มาได้เลยนะฮะที่คอมเมนต์นะฮะตามช่องทางโซเชียลมีเดียทางเพจที่ผมลงคลิปนี้ไว้นะครับ และถ้าเกิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่คุณเพิ่งดูคลิปนี้นะครับนะคุณสามารถกดติดตาม Subscribe ได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่อง TikTok ทางด้านของช่อง Facebook เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเนื้อหาสาระดีๆ อย่างเช่นคลิปนี้อีกนะครับนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเอาความรู้จากคลิปนี้ไปใช้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ สวัสดีครับ